ลำดับต่อไปนี้ อาตมาจะแสดงธรรมในหัวข้อธรรมว่า ฌาน กระทำแม้ในขณะ กำลังจะปรินิพพาน โดยอาตมาได้อาศัยเอามหาปรินิพพานสูตรบ้าง ธาตุวิภังคสูตรบ้าง ปริวีมังสนสูตรบ้างเป็นที่ตั้ง เพื่อแสดงธรรมนี้ ขอพวกเราได้รับฟังไปตามลำดับเถิด มหาปรินิพพานสูตรข้อ143 ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี้เป็นพระ ปัจฉิมวาจาของพระตถาคต ข้อ144 ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌานแล้วทรงเข้า ทุติยฌาน ออกจากทุติยฌานแล้วทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้วทรงเข้าจตุตถฌาน ออกจากจตุตถฌานแล้วทรงเข้าอากาสานัญจายตนะ ออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติแล้วทรงเข้าวิญญาณัญจายตนะ ออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติแล้วทรงเข้าอากินจัญญายตนะ ออกจากอากินจัญญายตนะสมาบัติแล้วทรงเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติแล้ว ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์ได้กล่าวถามท่านพระอนุรุทธะว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพานแล้วหรือ ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า อานนท์ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาค ยังไม่เสด็จปรินิพพาน ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ทรงเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติแล้วทรงเข้าอากินจัญญายตนะ ออกจากอากินจัญญายตนะสมาบัติแล้วทรงเข้าวิญญาณัญจายตนะ ออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติแล้วทรงเข้าอากาสานัญจายตนะ ออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติแล้วทรงเข้าจตุตถฌาน ออกจากจตุตถฌานแล้วทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้วทรงเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌานแล้วทรงเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌานแล้วทรงเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌานแล้วทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้วทรงเข้าจตุตถฌาน พระผู้มีพระภาคออกจากจตุตถฌานแล้วเสด็จปรินิพพานไปตามลำดับ อาตมาได้นำเอามหาปรินิพพานสูตร ข้อ143 144มาอ่านให้กับพวกเราได้รับฟังเพื่อคงเนื้อความแห่งธรรม ที่ท่านพระอานนท์ได้แสดงเอาไว้ ในการรวบรวมพระธรรมคำสอนในองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระไตรปิฎก ตรงนี้ เป็นการแสดงการกระทำฌาน ขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งที่องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลัง จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ที่อาตมานำมาแสดงตรงนี้เพื่อคงเนื้อความแห่งธรรมให้บริบูรณ์นั้นเพื่อให้พวกเราได้เห็นว่าการกระทำฌานนั้น เป็นธรรมของบุคคลผู้ที่รู้เหตุเกิดรู้เหตุดับรู้คุณรู้โทษรู้อุบายเครื่องออกจากผัสสายตนะทั้งหกตามความเป็นจริงแล้ว ต้องกระทำฌานในขณะที่อายตนะทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายและจิตหรือใจนี้ทำงานอยู่ปกติ ทำงานอยู่ปกติทำอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการกระทำฌานจึงต้องกระทำอยู่ตลอดชีวิต ขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ต้องกระทำอยู่ตลอดเวลา เพราะความเกิดความแก่ความเจ็บความตายจะต้องปรากฏอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนั่นคือทุกข์ และที่สุด แม้กระทั่ง กำลังจะปรินิพพาน ดังเช่นองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ก็กระทำฌาน ดังที่อาตมาได้อ่านเนื้อความแห่งธรรมให้กับพวกเราได้รับฟังแล้ว กระทำจากปฐมฌานไล่ขึ้นไปปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน จตุตถฌาน อากาสานัญจายตนะญาณวิญญาณัญจายตนะญาณ อากินจัญญายตนะญาณเนวสัญญานาสัญญายตนะญาณแล้วก็เข้าไปอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธ เมื่อเข้าไปอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วก็ย้อนกลับลงมา สัญญาเวทยิตนิโรธก็มาเนวสัญญานาสัญญายตนะญาณออกแล้วก็เข้ามาสู่อากินจัญญายตนะญาณออกแล้วก็เข้ามาสู่วิญญาณัญญายตนะญาณออกแล้วก็เข้ามาสู่อากาสานัญจายตนะญาณออกแล้วก็เข้า จตุตถฌานคือฌานสี่ออกแล้วก็เข้าตติยฌานคือฌานสามออกแล้วก็เข้าลงมาที่ ทุติยฌานคือฌานสองออกแล้วเข้าลงมาที่ปฐมฌานเมื่อสู่ปฐมฌานแล้วก็ย้อนกลับไปที่ทุติยฌานตติยฌาน จตุตถฌานไปตามลำดับ แล้วไปออกหรือไปสิ้นสุดที่จตุตถฌาน เมื่อตรวจสอบ สภาวะแห่งความสิ้นความเกลี้ยง ของอาสวะกิเลสทั้งหลาย เริ่มต้นที่เรารับทราบกันมาเมื่อปฐมฌานนั้นคุณจะต้องละกามละอกุศลธรรมให้สิ้น ไปตามลำดับฌานหนึ่งได้ปีติอันเกิดแต่วิเวกฌานสอง อยู่กับสภาวะนั้นเหมือนไม่มีเป็นนิรามิสังสุขขัง ฌานสามอยู่กับสภาวะนั้นที่มีเวทนาอันไม่ทุกข์ไม่สุข ฌานสี่ อยู่กับสภาวะนั้นอยู่กับสภาวะนั้นนะ เป็นผู้สงบเป็นผู้ดับแล้วเป็นผู้ไม่มีอุปทานใดๆแล้วก้าวล่วงสู่ความเป็นอากาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดตรวจสอบไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่ใดกั้น ก้าวสู่ความเป็นวิญญาณัญจายตนะที่ละเอียดประณีตกว่าอากาศอีกไม่มีสิ่งใดกั้น ตรวจสอบด้วยอากินจัญญายตนะไม่ปรากฏมีสิ่งใดเลย ตรวจสอบด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติไม่มีสิ่งใดยังติดขัดอยู่ในจิตในใจตนเองเลยเกลี้ยงสิ้น เป็นวิญญาณังอนิทัสนัง อนันตังสัพพโตปพัง เป็นวิญญาณที่รู้แจ้ง ที่ไม่มีใครชี้ได้ที่ไม่มีขอบเขตที่แจ่มใสยิ่งนัก ดินน้ำไฟลมตั้งอยู่ที่นี่ไม่ได้ อุปาทายรูปที่ยาวที่สั้น ที่หยาบที่ละเอียดที่หยาบ ที่งามที่ไม่งามตั้งอยู่ที่นี่ไม่ได้ สภาวะนี้คือความสิ้นเกลี้ยงในการกระทำฌานที่องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดง ในขณะที่พระองค์ท่านกำลังจะปรินิพพาน โดยบุคคลผู้ที่รู้ชัดในเรื่องนี้คือท่านพระอนุรุทธะท่านเป็นพระอรหันต์ เราจะเห็นว่าท่านพระอานนท์ยังไม่บรรลุธรรมตอนนี้ท่านพระอานนท์ก็ไม่สามารถที่จะทราบในสภาวะนี้ได้จึงต้องถามท่านพระอนุรุทธะ ชี้ให้พวกเราได้เห็นตรงนี้ว่าการกระทำฌานนั้นต้องทำ ทุกคน ทำในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่ที่คุณบรรลุธรรมแล้วคุณทำเลย ทำในขณะที่อายตนะทั้งหกคุณมีอยู่ ทำในขณะที่อายตนะทั้งหกคุณดำเนินอยู่ตามปกติตลอดชีวิตและที่สุด เมื่อจะต้องทำกาละ หรือจะต้องตายลงไป คนที่ทำฌานได้จนเป็นที่สุดนั้นไม่เรียกว่าตายธรรมดาแล้ว จะต้องว่าเรียกว่าเป็นสภาวะที่เป็นปรินิพพานแล้ว ทุกคน ไม่ได้มีแต่องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอรหันตสาวกทุกรูปท่านทำได้ทำเหมือนกัน บุคคลที่ตามอาตมามาได้ฟังธรรมนี้แล้ว เมื่อบรรลุธรรมมันเป็นที่สุดแล้วทุกคน ย้ำทุกคน ก็จะต้องกระทำฌานในขณะที่ตนกำลังจะเสียชีวิตหรือกำลังจะปรินิพพานเช่นเดียวกัน จึงจะรอดพ้นออกจากวัฏสงสารนี้ได้ ถ้าไม่งั้นออกไม่ได้ เรามาดูสภาวะก่อนที่ เราจะต้องปรินิพพานทุกคนดังนี้ อาตมาจะยกเอาธาตุวิภังค์ ในข้อที่ 691 ที่องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปมาการกระทำ ฌาน 1 ถึง 4 อาตมาจะไม่แสดงการกระทำฌานนะแต่จะเอาคำอุปมาที่พระศาสดา ประกาศเอาไว้มาแสดงให้กับพวกเราได้รับฟัง วิญญูชนหรือผู้รู้ตามธรรมที่อาตมาแสดงแล้วนี้จะรู้ตามธรรมนี้ได้โดยง่าย มารับฟังดังนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายช่างทองหรือลูกมือนายช่างทองผู้ฉลาด ติดเตาสุมเบ้าแล้วเอาคีมคีบทองใส่เบ้า หลอมไปซัดน้ำไป สังเกตดูไปเป็นระยะระยะ ทองนั้นจะเป็นทองที่ถูกไล่ขี้แล้ว หมดฝ้าเป็นเนื้ออ่อนสลวยและผ่องแผ้ว เขาประสงค์ชนิดเครื่องประดับใดๆจะเป็นแหวนตุ่มหูเครื่องประดับมาลัยทองก็ตาม ย่อมสำเร็จความประสงค์อันนั้น แต่ทองนั้น นี่คือลำดับของการกระทำฌานนะ องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปมาด้วยการกระทำการของนายช่างทอง จนที่สุดนะทองนั้นเป็นทองที่ หมดฝ้า คือไล่ขี้แล้วหมดฝ้าเป็นเนื้ออ่อนสลวยผ่องแผ้ว เป็นอาการที่จิต ของคนทุกคนที่กระทำฌานแล้วจะมีสภาวะเหมือนทองที่ถูกไล่ขี้แล้วนี้ นี่คือการบรรลุ จตุตถฌานหรือฌาน1 ถึง 4ถึงตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นบุคคลคนนี้จะน้อมเอาจิตของตนที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วนี้ไปสู่อากาศไปสู่วิญญาณไปสู่อากินจัญญายตนะไปสู่เนวสัญญานาสัญญานาสัญญายตนะ ไปสู่สัญญาเวทยิตนิโรธก็ย่อมกระทำได้ บุคคลคนนี้กระทำได้หมดเลยเมื่อกระทำฌานไปตามลำดับ ดังนั้น องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า กินจิโลเกอุปาทิยติ อนุปาทิยังนะปริตัสสติอปริตัสสังปัจจตังเยวะ ปณินิพายาติ ขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิตตายาติ คือดังนี้ บุคคลคนนั้นผู้กระทำฌานแล้วจนสิ้น บุคคลนั้นจะไม่คำนึง ไม่คิดถึงความเจริญหรือความเสื่อมเลย เมื่อไม่คำนึงไม่คิดถึง ย่อมไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลก มีแต่ไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลก เมื่อไม่ยึดมั่นย่อมไม่หวาดเสียว เมื่อไม่หวาดเสียวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนทีเดียว ย่อมทราบชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ถ้าเขาเสวยเวทนาที่เป็นสุขอยู่ก็ย่อมรู้ชัดว่าสุขเวทนานั้นไม่เที่ยง อันบัณฑิตไม่ติดใจไม่เพลิดเพลิน ถ้าเขาเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์อยู่ก็รู้ชัดว่าทุกขเวทนานั้นเป็นของไม่เที่ยงอันบัณฑิตไม่ติดใจไม่เพลิดเพลิน เมื่อเขาเสวยเวทนาอันไม่ทุกข์ไม่สุขอยู่ ก็ย่อมทราบชัดว่าเวทนานั้นไม่เที่ยง อันบัณฑิตไม่ติดใจไม่เพลิดเพลิน ถ้าเขาเสวยเวทนาอันเป็นสุขอยู่ ก็พลากใจเสวยออกจากเวทนาเป็นสุขนั้น คือเสวยแล้วก็พลากออกมาไม่ใช่ไม่เสวย ถ้าเขาเสวยทุกขเวทนาอยู่ ก็รู้ชัดแล้วก็พลากใจออกจากทุกขเวทนานั้น เมื่อเขาเสวยเวทนาอันไม่ทุกข์ไม่สุขอยู่ก็พลากใจเสวยจากเวทนาอันไม่ทุกข์ไม่สุขนั้นออกมา เมื่อออกมาได้ดังนี้ เราจะเห็นชัดว่าขณะที่ดำเนินชีวิตเราก็เป็นสุข เราอยู่เป็นสุขมาตลอดเวลาเพราะเวทนาที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่จิตของเราต้องเกิดอยู่ตลอดเวลาเมื่อเราเสวยแล้วเราก็พลากออกมา เราไม่ติดใจไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำเพ้อไม่บ่นถึงในสิ่งนั้นน่ะ จนที่สุด โสชีวิต โสกายปริยันติกังเวทนังเวทิยมาโนกายปริยันติกังเวทนังเวทยามีติปชนติ โส ชีวิตปริยันติกังเวทนังเวทยมาโนชีวิตปริยันติกังเวทนังเวทยามีติปชนติ ตรงนี้นะว่า ถ้าเมื่อเขาเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุด ก็ย่อมรู้ชัดว่ากำลังเสวยเวทนาที่มีกายเป็นที่สุด ความหมายคือถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องตายนะ ร่างกายเราจะต้องแตกทำลายนะ เราก็รู้ชัดว่าขณะนี้ ถึงความเป็นที่สุดแห่งมีร่างกายนี้แล้ว เรากำลังจะต้องมีกายที่แตกทำลายไปแล้วจะต้องตายแล้ว หรือถ้าเขาเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดก็ย่อมรู้ชัดว่ากำลังเสวยเวทนาที่มีชีวิตเป็นที่สุด คือรู้ว่าตนจะต้องเสียชีวิตแน่นอนจะต้องสิ้นชีวิตแน่นอนจะต้องตายแน่นอน ต้องรู้ชัด ไม่ใช่มั่วๆเดาๆเอาไม่ได้จะต้องรู้ชัดเจน เมื่อรู้ดังนี้แล้วและ รู้สึกว่า เบื้องหน้าแต่แตกกายตายไปเพราะสิ้นชีวิตแล้ว ความเสวยอารมณ์ทั้งหมดที่ยินดีกันแล้วในโลกนี้ ต่อไป ก็จะเป็นของสงบเช่นนี้ ดังนั้น การกระทำฌานนั้นไม่ใช่ไปทำเอาเฉพาะวันกำลังที่จะต้องเสียชีวิตหรือกายกำลังจะต้องแตกจะต้องทำลายเท่านั้นจะต้องทำไปตามลำดับทำไปตามลำดับ ไม่แน่ ว่าชาตินี้อาจจะไม่ปรินิพพานก็ได้แต่คุณได้ทำแล้ว จะต้องทำไปตามลำดับหรือถ้าแม้ว่าชาตินี้ ต้องปรินิพพานก็ต้องรู้ชัดดังที่อาตมาชี้ให้ดูนี้ วันนี้ อาตมาได้นำเอามหาปรินิพพานสูตร โดยเฉพาะ คุณสมบัติที่ปรากฏกับองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อรหันตสาวกนำมาแสดง และอาตมาได้อาศัยธาตุวิภังคสูตรปริวีมังสนสูตรบ้างมาเป็นที่ตั้งเพื่อแสดงให้กับพวกเราได้เห็นว่าการกระทำฌานนั้นจะต้องทำอยู่ทุกขณะ ที่มีตาหูจมูกลิ้นกายและจิต ดำเนินชีวิตอยู่ เพราะเราจะต้องมีกายนี้อยู่มีอัตตาตัวตนนี้อยู่จะต้องอาศัยกามคุณห้าที่เป็นอาหารทั้งหมดเข้ามาทางตาเข้ามาทางหูเข้ามาทางจมูกเข้ามาทางลิ้นเข้ามาทางกายเข้ามาทางจิตของเราเพื่อเลี้ยงชีวิต ในขณะที่เราเลี้ยงชีวิตนี้ เราก็จะต้อง รับสุขรับทุกข์รับไม่ทุกข์ไม่สุขในเวทนานั้นก่อน แล้วก็พลากออกโดยการกระทำฌาน กระทำฌานอยู่ตามลำดับฌาน1ถึง8ฌาน1ถึง8ฌาน1ถึง8จบแล้วไปอยู่ที่สัญญาเวทยิตนิโรธ และจนที่สุด วันที่จะต้อง เสียชีวิตลง กายแตกตายเพราะ สิ้นชีวิตลงเนี่ย เราก็จะต้องกระทำฌานอยู่เช่นเดียวกัน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงคนเดียว ไม่ใช่เรื่องของอรหันตสาวกเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของคนทุกคน ที่ปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ออกจากวัฏสงสาร อาตมาได้แสดงให้กับพวกเราได้ดูแล้วว่าได้รู้ชัดแล้วว่าการกระทำฌานนั้น จะต้องกระทำแม้ขณะที่กำลังจะปรินิพพาน เราเองก็จะต้องทำความปรินิพพาน เราจึงจะพ้นทุกข์ อนุโมทนากับทุกคนเอาไว้เท่านี้